พิซซ่ามาแล้วพี่ออม
อืม
ไปรับก่อนนะ
อืมโอเค
อุ้ย
สวัสดีครับโดมิโนพิซซ่ามาส่งแล้วครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ทานพิซซ่าให้อร่อยนะครับขอบคุณครับ
เหมือนมาก เป็นไปไม่ได้ป่าวะ เหมือนมากเหมือนมาก โอ้เหมือนจริง
เหมือนอะไร
ช่างมันเถอะกินพิซซ่า สวัสดีครับทุกคนมาพบกับกินข้าวกับโบ โคมไฟสั่นเลยอะ <laughs> วันนี้เรามีคนเลี้ยงข้าวนะฮะทุกคนนั่นก็คือโดมิโนพิซซ่านั่นเอง ถ้าเกิดเราพูดถึงโดมิโนพิซซ่านะทุกคนเราต้องนึกถึงพิซซ่าแป้งบางกรอบอยู่แล้ว
ใช่
นะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็น ร้านพิซซ่าร้านเดียวในตลาดฟาสต์ food เลยนะที่ใช้แป้งสดนวดมือ
ฮะเหรอ
อืมใช่นวดมือแบบถาดต่อถาดเลยนะฮะเป็นแบบ
ก็คือ
signature ของเขา
ก็คือทุกสาขานวดมือหมด
ทุกถาดของโดมิโนพิซซ่าซึ่งเมนูที่เราสั่งมาชิมวันนี้นะฮะเป็นเมนูใหม่ของเขานั่นก็คือ Brooklyn Style Pizza นะฮะแป้งบางหน้าฉ่ำนั่นเองนะครับผมนี่ซึ่งเราสั่งมาตั้ง
อืม เยี่ยม
เจ็ดกล่องเนี่ยทุกคน
ใช่
อย่างอันนี้คืออะไรครับพี่บอมครับ
อันนี้คือ Bacon and the Black
Bacon and the Black อ่่าด้านนี้
ใช อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อ Ultimate Pepperoni
อ่า ส่วนอันนี้
อันนี้คือ Half and Half Hawaiian กับ Bacon Cheesy Bomb
อ่า bacon cheesy bomb
อืม
อืมบูมบูมอยากกินอันนี้ว่ะมันดูดูน่ากินมากเลยเออ
น่าน่ากินเนอะ <laughs> น่ากินมาก
นี่แล้วอันนี้คือ
อันนี้เป็นสี่หน้าเป็น Quattro Surf and Turf
Quattro Surf and Turf
อืม
อืม
คือคือไม่ใช่แค่ half half ได้ทำสี่หน้าได้ด้วย
อืม อ๋อโอเคคือเป็นแบบอย่างละอย่างละสองชิ้นอย่างนี้เหรออ๋อโอเค
อ่า ใช่ใช่ใช่ อันนี้ extravaganza
Extravaganza
ใส่ไปทุกอย่างรู้สึกอะไร
อืม
นี่อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ Meat Lover กับกับ Barbecue Paradise half and half
Meat Lover กับ Barbecue Paradise
ใช่แล้ว
เออดีนะ
ดี
แล้วอันเนี้ย
อันนี้คือ Seafood Island
Seafood Island
ใช่
จะบอกว่าหน้า Half and Half ของยี่ห้อนี้เนี่ยเขาไม่คิดตังค์เพิ่มด้วยนะฮะทุกคนครับ
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้ที่เป็นสี่หน้ามันมันมันเป็นแบบกำหนดมาแล้ว
อืม อืม
เออมันมีสองสามอัน
อืม
ประมาณนี้
โอเคครับดังนั้นวันนี้เรามากินพิซซ่ากันเถอะครับทุกคนครับอืม
พอมาก
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อมมานานแล้วครับ
พร้อมมานานแล้วครับ <laughs> หิวไส้กิ่วแล้วฮะ เราเริ่มจากหน้าอะไรดีครับพี่บอมครับ
ต้องเหมือนกันปะ
ไม่ต้องเหมือนก็ได้นี่
Meat Lover
บูมอยากกินเนี่ยเบคอน cheesy bomb เนี่ย
เบคอน cheesy bomb ไปพร้อมกันเลยสองอัน
คนอื่นก็ไปหยิบจานของตัวเองมานะครับ แล้วก็มากินได้เลยนะครับ เบคอน cheesy bomb โคตรตรงตัวเลย เฮ้ยแต่มันใส่เบคอนแบบเบคอน
คือหน้า
bits อะ
หน้าเป็นชีสชีสใช่ป่ะ
มันคือซอสชีสพี่บอมแล้วมันก็ใส่เบคอน
อืม
เป็นเบคอนกรอบๆ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ อืมของผมขายดี อุ้ย
หมดแล้ว
อุ้ย
หมดแล้ว
มันมีครึ่งถาดเองไง
มันมีครึ่งถาดไง มันมีน้อย
อืม ส่วน Meat Lover มันมีความแบบชีสชีสประมาณหนึ่งแล้วมันก็มีกลิ่น
อืม
กลิ่นซอสแต่ว่าได้เนื้อหนังมากเลยเต็มเต็มเลย
อืม อืม ผมต้องเล่าให้ทุกคนฟังด้วยว่า ทำไมมันต้อง Brooklyn Style Pizza
อืม
อืม
เป็นสูตรต้นตำรับเลย
คือโดมิโนพิซซ่าเนี่ย
อืม
เขาเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่มาประมาณ หกสิบ กว่าปีแล้วนะ
อืม
ตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะอืม
อืม
เก่าแก่ แบรนด์เขาขายดีมากในอเมริกา
อืม
โดยเฉพาะในนิวยอร์ก
อืม
นะแล้วนิวยอร์กเนี่ยมันแบ่งเป็น ห้า borough มันก็จะมีแบบแมนฮัตตัน ควีนส์ บรอนซ์ แล้วก็สเตเทนไอแลนด์ และอีกอันนึงก็คือบรุกลินนี่แหละ ก็ใช้คำว่าเป็นพิซซ่าที่จริงๆแล้วเมนูเนี้ยแบบสไตล์เนี้ย มันมีอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้ว แต่ว่ามันเพิ่งมาเข้าไทยอืม
อืม
ซึ่งสไตล์หลักๆของเขาคือมันจะเป็นพิซซ่าที่มีความแบบ ถ้าผมอธิบายแป้งลักษณะของแป้งเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างหนานุ่มกับบางกรอบ กินเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกนะ มันไม่ได้บางจนแบบว่าไม่มีเนื้อ แล้วมันก็ไม่ได้หนาจนรู้สึกว่าแป้งมันเยอะเกิน
มัน มันยังได้ยินมันได้ได้กินความเป็นแป้งอยู่อะ
ซึ่ง ดี เพราะว่าบางทีเราอยากให้มัน
ดี
balance กันระหว่างหน้ากับแป้งนึกออกว่าไม่ได้อยากแค่กินแค่หน้า
จริงบางบาง อ่าบางทีหน้ามันเยอะไป
อืม แล้วบางทีแป้งมันก็เยอะไป
ใช่ใช่ใช่ ต่อ ซีฟู้ดบ้าง
ซีฟู้ดอะไรนะ มันชื่ออะไรนะ
ซีฟู้ดไอแลนด์
Seafood Island
อืม
ปลาหมึกเขาหั่นสวยนะ <laughs>
มาเป็นดาวเลย
อืม อ๋อ
เป็นเป็นพิซซ่าที่มีความหวานมากเลยอะ
เออ มัน caramelize อะไรสักอย่างป่ะ เหมือนแบบ
อืม
มันคือหัวหอมป่ะหัวหอมหรืออะไร
หอมอะไรประมาณเนี้ย ซอสก็คงประมาณเนี้ย
feel feel นั้นอะ
ซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ซีฟู้ดเป็นไงบ้าง
อร่อยจริงๆอ่ะปูอัดอ่ะแล้วก็ปลาหมึกอ่ะดี จริงๆบิ๊กอ่ะไม่กินต้นหอม แต่ว่าพอใส่มาในนี้แล้วกินรวมกัน
อืม อร่อย
ได้ อืม
เสียอย่างเดียวเอง ปูอัดมีชิ้นเดียว
ใช่
ปลาหมึกก็มีชิ้นเดียวต่อหนึ่งอัน
อืม
ดังนั้นก็ต้องกินมากกว่าหนึ่งชิ้น
ถูก
โทษนะอันไหนต้นหอมนะบี
ไม่ใช่ต้นหอมหัวหอมไปพูดว่าอะไรเมื่อกี้
หัวหอม ต้นหอม ต้นหอม
ขอโทษนะทุกคนหัวหอม
Bacon and the Back เหรอ
อืมเขาบอกเป็นหน้าขายดี
เหรอ
เออ
เอาจริงทรงมันดูดีอยู่
ใช่
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยอยู่เนี่ยมันมีกลิ่นของมะกอกเพิ่มขึ้นมา
เออแต่มันไม่แรงเกินอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อร่อยจริงๆ confirm คือมันเป็นหน้าที่บูม ถ้าบูมอยู่ถ้าปกติบูมอาจจะไม่สั่งเพราะบูมไม่ชอบกินมะกอก
แต่พอได้กินแล้ว
อร่อยสั่งอีกแน่นอนพี่พอครับกำลังกินหน้าอะไรอยู่ครับ
อันนี้ Ultimate Pepperoni ครับ
หน้าเป็นไงฮะ
สุดยอดเลยอร่อยแป้งเขาดีมาก
น่ะ
แป้งคือแบบนุ่มผมชอบแป้งแบบนี้มาก
นะ
อร่อยจริง
ผมบอกแล้วว่าเราไม่ได้โกหกเราพูดจริงๆเราลองกินหน้าที่น้องพอสเขากินบ้างแล้วกัน
อืม
Ultimate มันสำหรับคนที่ชอบไอ้เปปเปอโรนี่นี่จริงๆนะเออเราทำคลิป cold cut ไปอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ากับพิซซ่ามากเลยนะไอ้เปปเปอโรนี่เนี่ยเขาบอกด้วยนะว่าต้องลองแบบพับพิซซ่าแบบพับแป้งแบบนี้ได้
อืม
แล้วคือเหมือนแบบเขาทำให้แป้งมันแบบว่ามีความยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น
อืม
แต่พี่หมูกับพี่บอมไม่ใส่ซอสเลยเหรอ
พี่บุ๋มไม่ใส่ซอสพี่บุ๋มกินพิซซ่าไม่ใส่ซอสทำไมอ่ะมึงกินมึงกินพิซซ่าใส่ซอสเหรอนะ
ก็ใส่นั่นไงไอ้ปาปริก้ากับ
ผิดจารีตเปล่านะ
เขาจะให้มาทำไมพี่ถ้าใส่ไม่ได้
อยู่ช่องนี้มากี่ปีแล้วนะ
เราไม่ได้อิตาเลียนพี่
ไปถ่าย เราไม่ให้สไตล์อิตาเลียนใช่ไหม
เออเราเป็นนิวยอร์กพิซซ่า
จริง
อเมริกันฮะ
เป็นอเมริกันพิซซ่า
แต่บิดว่าหน้านี้ไม่ต้องใส่ซอสบาร์บีคิวพาราไดซ์
มันมีอะไรบ้าง
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ต้องใส่ซอสเพราะว่ามันดูแบบฉ่ำๆมันมีซอสมาให้อยู่แล้ว แป้งบางหน้าฉ่ำ
เออเป็นไง
ชิมเลย
มองกล้องดูดิ
มา extravaganza เลยป่ะ
Extravaganza
มันดูหน้าเต็มมากเลยหน้าแบบ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยบูมไม่ชอบกินพิซซ่าที่มีพริกหวานเลย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้ชอบแก่แล้วมั้ง อันนี้ก็อร่อย
แน่นแน่นมากหน้าแน่น
ดูก็รู้ว่าไม่ชอบกินพริกหวาน เดี๋ยวนี้กินพิซซ่าต้องมีผัก ไม่รู้ทำไม เมื่อก่อนตอนเด็กรู้สึกว่าพิซซ่าทำไมต้องใส่ผัก แต่พอโตขึ้นเออกินพิซซ่ามีผักหันไปดูคนนี้ฮะ
กูพยายามเป็นพิซซ่า
ผู้ชายคนนี้คือคนที่ชอบกินพิซซ่ามากที่สุดในออฟฟิศคุณกินหน้าอะไรไปแล้วบ้าง
ผมกิน Hawaiian ครับ
อืม
กินเบคอน Cheesy Bomb อะ แล้วก็
Bacon and the Black
Bacon and the Black
แล้วก็
อร่อยครับ แล้วก็อันเนี้ยที่มันเป็นทับ half มา
อ๋อไอ้ Meat Lover
Meat Lover
คุณชอบอันไหนมากที่สุด
ผมชอบ
Cheesy Bomb
ใช่คือว่าชีสมันแบบเยิ้มๆแล้วก็
เราอะ
แต่คือมันจะไม่เหมือนแบบพิซซ่าแบบปกติทั่วๆไปอะ
อืม
มันจะมีความแบบมันดูอ้วนดีอะ
มันเยอะมันเยิ้มกว่า
มันดูอ้วนดี
ที่พูดมามันน่ากินมากเลยมันหมดแล้วอะ
เป็นการกินพิซซ่าที่เร็วมากเลย พิซซ่าเจ็ดถาด
หมดแล้ว
เหลือแค่นี้ภายในเวลา ยี่สิบ นาที
อร่อยไงพี่ของดี
นี่ลูกค้ารักมึงละ
เออว่าแล้วก็กินอีก
วันนี้ชอบหน้าไหนมากที่สุด
ชอบว่า Ultimate Pepperoni
บูมว่า Bacon and the Black
อ่า
นะ
จำชื่อหน้าไม่ได้อ่ะ อันเนี้ยที่มันมีไก่บาร์บีคิวอ่ะ
บาร์บีคิวพาราไดซ์
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวพาราไดซ์
ชอบหน้าไหนมากที่สุด
อันนี้ครับ
Extravaganza
Extravaganza เหรอ ว้าว ผมต้องจับมือกับคุณแต่ว่าผมมือเลอะอยู่มันก็เลยไม่ค่อยได้
มือเลอะเหมือนกัน
มันก็อยากจะจับมือด้วยแต่มันก็ยากนิดนึง คนนี้ถามคนนี้บ้าง
อันนี้ครับ เหมือนพี่บูม
เบคอน and black
Bacon and the Black เหรอ
ใช่ มันเค็มแล้วก็มีมะกอกตัดเลี่ยน
บีชอบเบคอนชีสอ่ะใช่ชื่อนั้นไหม
อ๋อชีส cheesy bomb
cheesy
Cheesy Bomb Cheesy Bomb อร่อยมาก
Cheesy Bomb เบเบคอน Cheesy Bomb
เบคอน cheesy bomb
เบคอน Cheesy Bomb อร่อยมาก
เราน่าจะสั่งเบคอน cheesy bomb มาทั้งถาดเลยเนาะ
จริงๆ อยากได้เต็มๆ
อยากอร่อยบ้างอ่ะแต่ไม่ได้กิน
จบเรียบร้อยสำหรับการ review พิซซ่าในวันนี้เป็นการกินพิซซ่าที่เร็วมาก พิซซ่าเจ็ดถาดเหลือเพียงไม่ถึงหนึ่งถาดภายใน ยี่สิบ นาที
เร็วมากจริง
โอ้โห พลังทำลายล้างสูงมาก ใครอยากกินบ้างนะฮะโดมิโนพิซซ่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาคุ้มค่ามากๆ แล้วก็สั่งได้ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน สาขาทั่วโลก แต่ถ้าเกิดในประเทศไทยก็สั่งได้แค่ ยี่สิบแปด สาขา
หมื่นเก้าพันสาขา จะเกิดมาทำไม
ก็ก็คือไม่ต้อง ก็เผื่อคนไม่อยากฟัง call to action เราต้องทำให้มันตลกนิดนึง ไปสั่งกันได้เลยนะฮะ ทั้งช่องทาง Delivery ต่างๆนะฮะ หน้าร้านโดมิโนทุกสาขา แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะฮะ ขอบคุณโดมิโนพิซซ่าที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
บรุกลินสไตล์พิซซ่าแป้งบางหน้าฉ่ำแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกินข้าวบูม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย